สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด 11 แกนนำพันธมิตร เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เรื่องคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย 11 ราย ประกอบด้วยพลตรีจำลองศรีเมือง นายสนธิลิ้มทองกุล นายพิภพธงชัย นายสุริยะสายกตศิลา นายสมศักดิ์โกไสยสุข นายชัยวัฒน์สินสุวงศ์ นายอมรหรืออิทธิ หรืออมรเทพ หรือรัชยุทธ หรืออมรศักดิ์ อมรรัตนานนท์ หรือศิระโยธินภักดี หรืออิทธิประชา นายสำราญรอดเพชร นายสิริชัยไม้งาม นางมาลีรัตน์ หรือมาลีรักษ์แก้วกา และนายเทิดภูมิไทย หรือเทิดภูมิใจดี โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2560 ศาลแพ่งอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ให้ยกคำร้องของจำเลยที่ยื่นขอขยายระยะเวลาฎีกาในคดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้พลตรีจำลองและพวกร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้กับบริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดมหาชน หรือทอท.กรณีร่วมกันปิดสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิเมื่อปี 2551 จนกว่าจะชำระเสร็จสิ้นกระทั่งมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ดังกล่าว องค์การอนามัยโลกประณามความรุนแรงเหตุถล่มโรงพยาบาลในฉนวนกาซาองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ประณามอย่างรุนแรงต่อกรณีที่กองทัพอิสราเอลโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายในโรงพยาบาลอัลอาลี อัลอาราบี ในฉนวนกาซาเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 500 คน และบาดเจ็บอีกหลายร้อยคน โดยระบุว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกโจมตีระหว่างเปิดให้บริการอยู่ ซึ่งมีผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์และผู้พลัดถิ่นอยู่ภายในบริเวณดังกล่าว พร้อมเรียกร้องให้อิสราเอลยกเลิกคำสั่งอพยพชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซารวมถึงให้มีการคุ้มครองและดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวโดยทันที นายกเชิญประธานาธิบดีปูตินเยือนไทยปีหน้านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ภายหลังพบกับนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย ย้ำความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซีย 125 ปี และมีการแลกเปลี่ยนทางด้านการค้าและหลายๆเรื่อง อีกทั้งนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยที่ผ่านมา 1 ล้านคนแล้ว และดีใจที่ไทยได้เพิ่มจำนวนวันพำนักให้กับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียจาก 30 วันเป็น 90 วัน ซึ่งจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังได้เชิญประธานาธิบดีปูตินมาเยี่ยมเยียนประเทศไทยในปีหน้า